บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณ หน้าวัดภูทอกวัดเจติยาคีรีวิหารนะจ๊ะ นี่นี่มองเข้าไปก็จะเป็น องค์หลวงปู่จวนท่านนั่งอยู่ด้านหน้า และด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณ หน้าวัดก่อนที่จะเข้าไปใน ภูทอก นี้จะถ่ายให้ดูบริเวณหน้าวัด ก็จะมีรูปช้าง รูปวัว ควาย นี่เป็นหน้าวัดจะเป็นจุดท่องเที่ยวของบึงกาฬเลยนะไฮไลท์เลยนะจ๊ะ นี่เป็นบริเวณรอบๆวัด หน้าวัดก่อนเข้า อยู่ที่ซอยสิบคำแคนพัฒนา ด้านหน้าก็จะมีร้านค้าขายเครื่องยาจีน ขายกาแฟโบราณกาแฟมีทุกอย่างเลยน้ำปั่นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวมีหมดเลยนะจ๊ะ ใครมาเที่ยวก็ไม่ต้องห่วงเรื่องหิว ด้านหน้าบริเวณวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เราก็จะขึ้นไป พระมหาเจดีย์ ในที่ภูทอกนะ ถ้าตามที่ เข้าใจนะเป็นเจดีย์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมีดำริให้สร้างขึ้น เป็นเจดีย์คล้ายๆเหมือนเจดีย์ที่ อ่า ดอยอินทนนท์เลย สีออกสีน้ำตาลเลือดหมู เป็นเจดีย์อยู่ ก่อนที่จะขึ้นภูทอก ก็ รอบเจดีย์ก็จะมีประวัติ ต่างๆสมัย ของพระอาจารย์จวน นี่เป็นเจดีย์ สวยงาม น่าจะเป็นเจดีย์จำลอง คล้ายกับเจดีย์ ศรีมหาธาตุ ที่ ดอยอินทนนท์ โอ้ ร้อน ร้อนเท้าเหลือเกิน ขอเข้าสู่ ร่มก่อนนะจ๊ะ โอ้ ย ร้อนเท้า อ่ะอันนี้ เป็นบริเวณรอบๆและตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า มหาเจดีย์ อ่า เจดีย์นี่ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านมีดำริ ให้สร้าง อ๋อด้านนี้ก็จะเป็น ด้านล่างก็จะ เป็นสถาน รูปหล่อ ของท่านพระอาจารย์จวน และตรงนี้ก็เป็น พระสารีริกธาตุ ลักษณะใสเหมือนเพชร ลักษณะเหมือนข้าวโพด แล้วก็ พระสารีริกธาตุ อะไรนะสีต่างๆสวยงามมาก พระ แปลจากอัฐินี่เป็นพระ พระธาตุ สวยงามนี่ นี่ สวยงามมากเลยนะจ๊ะ เออ นี้เราก็จะมาดูประวัติของท่านพระอาจารย์จวนในสมัยที่ เสด็จในหลวงรเก้าท่าน มา ว่านั้นก็เป็นอัฐบริขาร ที่เครื่องใช้ต่างๆของท่านพระอาจารย์จวน ในสมัยที่เสด็จในหลวงรเก้าท่าน เสด็จมา ไป เดี๋ยวไป รูปต่อไป นี่เป็นรูปพระอาจารย์จวนแล้วก็เป็น ประวัติย่อของท่านพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ วัดเจติยาคีรีวิหารภูทอก อำเภอศรีวิไล อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆใน Google ก็น่าจะมี ลองไปอ่านดู ด้านนี้ก็จะเป็น อัฐบริขาร ของท่านพระอาจารย์จวน ตรงนี้ก็จะมีเขียนไว้ว่า ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระได้กำหนดจิตดูท่านจวนแล้วได้ความเป็นธรรมว่ากายเยนะวาจายะวาเจตวิสุทธิยาท่านจวนเป็นผู้มีกายและจิตสมควรแก่การเป็นพระอรหันต์ นี่ตรงนี้ ท่านพระอาจารย์มั่นได้มีการเขียนไว้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการ รูปภาพที่ท่านไปกราบคารวะหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ภูทอก ที่เป็น หนังสือชีวประวัติ อัฐบริขาร จากการเสด็จพระราชดำเนินนมัสการท่านพระอาจารย์จวนของรเก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงมีปรารภกับท่านพระอาจารย์ให้สร้างอ่างเก็บน้ำ เพื่อช่วยราษฎรในการเกษตรท่านพระอาจารย์จวนอนุโมทนาพระราชดำรินั้น ท่านก็ได้ทำตามพระดำริก็คือทำกฐินอะไรเงี้ยสร้างฝาย อันนี้เป็น เป็นบาตร ที่ท่าน บาตรที่ท่านถือไว้ ท่านพระอาจารย์จวนท่านประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าสองสาม แล้วก็เสด็จในหลวงรเก้าท่านก็ ให้ทำพระราชทานเพลิงศพที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน คือเท่าที่ทราบเนี่ยท่านพระอาจารย์จวนเนี่ยท่านทราบล่วงหน้าแล้วว่าท่าน จะต้อง เครื่องบินตกแต่ท่านก็ไม่ ท่านสามารถ ไม่ท่านสามารถนั่นได้นะ แต่ท่านก็ไม่ทำ ท่านถือว่า เรียกว่าเป็น เป็นอะไรอ่ะ ก็คือเครื่องบินตกท่านสามารถเลี่ยงได้แต่ท่านก็ไม่เลี่ยงท่านถือให้เป็นไปตามกรรม นี่เป็นรูปบาทที่เครื่องบินตกและบาทยุบถึงขนาดนี้เลย ประวัติของท่านพระอาจารย์จวนก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับเจดีย์ ที่ ประดิษฐ์รูปหล่อของท่านพระอาจารย์จวนก็มีประมาณนี้นะจ๊ะบริเวณบริเวณรอบๆเจดีย์ซึ่งจำลองคล้ายๆเจดีย์ ของเจดีย์หลวงในรเก้าที่ดอยฮานอย นี่บริเวณรอบๆก็ประมาณนี้ สวัสดีจ้าแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ